หลังจากนั้นเนื้อหาถัดไปนะคะ ในส่วนนี้ แล้วมันมีความแตกต่างยังไงบ้าง เพราะว่าตัวแปรที่เราเห็นคือเรื่องของราคาทองคำกับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนที่ทำให้มีผลกระทบกับราคาทองในประเทศนะคะ ก็เลยทำเป็นราคามาให้ดูว่าถ้าอัตราแลกเปลี่ยนคงที่ ในขณะที่ราคาทองเปลี่ยนแปลงไปทุกๆหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญนะคะ เปลี่ยนแปลงขึ้นหรือลงก็ตาม ด้วยสูตรคำนวณของ ที เอฟ เอ็กซ์ แล้วเนี่ย แตกต่างไปเท่าไหร่ทุกๆหนึ่งเหรียญที่มีการเปลี่ยนแปลงต้องเป็นหนึ่งเหรียญด้วยตรงนี้ด้วยนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ด้วยนะคะ ถ้าราคามันเปลี่ยนแปลงไปเป็น หนึ่งพันหกร้อย ถ้วน หรือ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆตัวเลขตรงนี้อาจจะเปลี่ยนไปได้นิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนตรงนี้คงที่อยู่ เป็นยังไงประมาณ สิบ สิบ กว่าบาทนะคะ สิบสี่ สิบห้า บาท ในขณะที่ถ้าราคาทองคงที่ แต่อัตราแลกเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปทุกๆสิบสตางค์ไม่ว่าจะแข็งค่าหรืออ่อนค่าขึ้นสิบสตางค์จะมีผลให้ ราคาทองในประเทศเวลาที่คำนวณเป็น ที เอฟ เอ็กซ์ สูตร ที เอฟ เอ็กซ์ แล้วเนี่ยแตกต่างประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทเกือบแปดสิบบาทเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบได้อะไรถ้าวันไหนเห็นราคาทองคำขึ้นในต่างประเทศ ไม่เกินห้าเหรียญหรือสามหรือประมาณห้าเหรียญ แต่วันนั้นเผอิญว่าบาทเราแข็งค่าขึ้นสิบสตางค์ ทองในประเทศไม่ขึ้นนะคะถึงแม้ทองในต่างประเทศจะขึ้นก็ตามเพราะว่าในเวลาคำนวณสูตรด้วยอัตราแลกเปลี่ยนเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าแข็งค่าขึ้นแสดงว่า มูลค่าจะลดลง แต่ทองราคาขึ้นอันนี้เพิ่มขึ้น ถ้าเพิ่มขึ้นไม่เกินห้าเหรียญแต่อันนี้แข็งค่าขึ้นสิบสตางค์ เวลาคำนวณออกมา น้ำหนักของไทยบาทชนะนะคะเพราะฉะนั้นราคาทองในประเทศจะไม่ได้ขึ้นในวันนั้นถ้าทองคำในต่างประเทศขึ้นไม่เกินห้าเหรียญ อันนี้จากสูตรที่ทำให้เห็นนะคะส่วนอื่นๆนี้เป็นส่วนขยายมาอันนี้เดี๋ยวนภัสขออนุญาตส่งส่งให้ทีหลังแล้วกันนะคะเป็นการอธิบายว่าเปรียบเทียบเห็นอีกชัดๆอีกทีนึงว่ามันแตกต่างจริงๆด้วยเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนมีผลกับการคิดค่าในราคาทองคำเนี่ยในขายในประเทศนะคะ เรามาเริ่มของส่วนของ ที เอฟ เอ็กซ์ หรือว่า Gold Futures เลยนะคะ ทำไมเดี๋ยวแปลกใจว่าทำไมมีรูป คนน่ารักออกมาสองท่านนะคะเดี๋ยวเราอธิบายกันเพราะ ว่า Gold Futures เนี่ยมันแตกต่างในการเดินไปซื้อทองร้านทองจริงๆมันแตกต่างยังไงบ้างอันนี้จะเป็นเรื่องที่อธิบายง่ายที่สุดนภัสพยายามค้นหารูปมาให้นะคะจะได้ ตื่นขึ้นมานั่งฟังนภัสได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ในการซื้อขายถ้าเป็นซื้อขายณช่วงเวลาปัจจุบันเรียกว่า spot market หรือว่าณราคาณจุดนั้นเดี๋ยวนั้น วินาทีตรงนั้น เดี๋ยวปัจจุบันนี้นะคะณช่วงเวลาที่ T เท่ากับศูนย์คือ จะซื้อทองกันเดินเข้าไปร้านทองก็ซื้อกันได้เลยสมมุติว่าในกรณีนี้เขาไม่ได้ซื้อร้านทอง น้องณเดชน์นะคะด้านด้านนี้นะคะน้องณเดชน์เป็นผู้ซื้อนะคะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยรายได้ดีมากเลยเงินเหลือเยอะมากเลยมีความรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนเงินให้เป็นทองแล้วอยากจะซื้อทองแล้วเพิ่นว่าช่วงที่ผ่านมาพี่โดมก็จะฮอตมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่พี่โดมก็เลยมีทองเยอะจะทำยังไงดีน้องณเดชน์ก็เลยบอกว่าพี่โดมถ้าพี่โดมมีทองเยอะขายให้ผมเถอะอ่าคนนี้จะซื้อนะคะณเดชน์จะซื้อพี่โดมจะเป็นคนขายถ้าช่วงเวลาที่ซื้อขายปกติเลย ตกลงราคากัน ตกลงราคากันได้แล้ว ชำระราคาแล้วก็ส่งมอบทอง นี่คือการซื้อขายแบบปกติที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็น futures ล่ะ อันนี้คือเจอหน้ากันครั้งเดียวนะคะ ตกลงราคากันได้ส่งมอบเงินกันเสร็จ รับของกันไปเรียบร้อยทุกอย่างจบเลยนะคะ เจอหน้ากันครั้งเดียว แต่ถ้าเป็นการซื้อขายสัญญาล่วงหน้าหรือว่า futures นะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนละ น้องณเดชน์ก็ไม่ได้อยากคุยกับพี่โดมนานๆบ่อยๆนะคะ ก็เปลี่ยนมาว่าน้องณเดชน์อยากคุยกับน้องยาย่าบ่อยๆแทนนะคะ ก็เริ่มโดยการที่บอกว่า น้องณเดชน์ไม่ได้ต้องการจะซื้อนะปัจจุบัน แต่อยากจะตกลงไว้ก่อนว่ากำลังเป็นผู้ที่อยากจะซื้อนะคะ เป็นผู้ที่ต้องการจะซื้อ แต่จะซื้อในอนาคต แต่ณวันนี้เนี่ยแค่มีความต้องการไว้ก่อนว่าจะซื้อในอนาคต คนนี้บอกว่า ก็อยากจะขายแต่ยังไม่อยากขายในปัจจุบันนี้ ณ เวลาที่เป็นปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ณ เวลาที่เป็นปัจจุบันก็คือเกิดการตกลงราคากัน กับผู้ที่จะซื้อกับผู้ที่จะขายนะคะ ตกลงราคากัน หลังจากตกลงราคาแล้วก็ทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่เรียกว่าสัญญา Futures นั่นเองนะคะ ตกลงทำสัญญากัน ทำสัญญาแล้วช่วงเวลาต่อมาสมมุติ สอง เดือนต่อมาเกิดอะไรขึ้นนะคะ สอง เดือนต่อมาน้องณเดชน์กับน้องยาย่าก็ไปเจอหน้ากันใหม่นะคะ คนหนึ่งก็ชำระเงิน คนหนึ่งก็ส่งมอบทอง อันนี้คือเรื่องของสัญญา future ที่แตกต่างกว่าการซื้อขายปัจจุบันนั่นเอง แต่ถามว่าผลกำไรขาดทุนแตกต่างไหมมาดูนะคะ สรุปผลจากการทำธุรกรรมต่างๆ ในส่วนของผู้ซื้อกับผู้จะซื้อหรือว่าผู้ขายหรือผู้ที่จะขายนะคะ ผู้ซื้อกำไรเมื่อราคาสินค้าสูงขึ้น และขาดทุนเมื่อราคาสินค้าลดลงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติผู้ซื้อหรือผู้จะซื้อ ซึ่งเรียกว่ามีสถานะ long position ในฝั่ง futures นั่นเอง ส่วนผู้ที่ขายหรือผู้ที่จะขายกำไรเมื่อราคาสินค้าลดลง ในขณะเดียวกันจะขาดทุนเมื่อราคาสินค้าสูงขึ้น ก็คือตรงข้ามกัน จับคู่สัญญากันหรือจับคู่สินค้าที่ซื้อขายกัน ก็คือมุมมองที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูต่อว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องของ futures แล้ว แต่เราไม่เข้าใจว่าเราต้องถือไปจนหมดอายุสัญญา แล้วค่อยชำระเงินส่งมอบของกันเหรอ หรือว่าถ้าเราเปลี่ยนมือกันได้ไหมสัญญาที่เราถืออยู่ ถ้าเป็นส่วนของใน ที เอฟ เอ็กซ์ นะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนมือกันได้ เพราะเราผ่านตัวกลางที่เป็นตลาด หรือว่าสำนักหักบัญชีในการดูแลในเรื่องกระบวนการต่างๆให้นะคะ ในส่วนนี้ยกตัวอย่างเป็นซื้อขายในส่วน Futures นะคะ ณ เดือนตุลาคมก็คือเดือนปัจจุบันนั่นเองนะคะ น้องณเดชน์อยากจะซื้อ Gold Futures แต่หมดอายุเดือนธันวาคม ก็คืออีก สอง เดือนข้างหน้า มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วนะคะ โดยตกลงราคาที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ทำสัญญาว่าจะซื้อหรือมีสถานะ long position นั่นเองนะคะ คนหนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามคือน้องยาย่าบอกว่าหนูอยากจะขายค่ะ ขาย Gold Future เดือนธันวา คือเป็นเดือนเดียวกันด้วยต้องเป็นสัญญาที่หมดอายุเดือนเดียวกันด้วยนะคะ ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ราคาตกลงกันได้ก็จับคู่สัญญากัน คนหนึงอยากจะซื้อ คนหนึงอยากจะขายจับคู่สัญญากัน เกิดอะไรขึ้น เมื่อมีสัญญาแล้ว ช่วงเวลาต่อมาก็คือเดือนต่อมา ทองคำเยาวราชอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ในขณะที่ Gold Futures ที่เป็นสัญญาหมดอายุเดือนธันวาคม อยู่ที่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะคะ ท่านคิดว่าคนไหนกำไรคนไหนขาดทุนคะ ณเดชน์ขาดทุน น้องยาย่าก็ต้อง ขาดทุนหรือว่ากำไรคะ กำไรนะคะกำไร เพราะฉะนั้นน้องยาย่าพอใจกำไรแล้วก็เลยทำสถานะตรงข้าม น้องยาย่าเคยขายเปิดสถานะ short position เอาไว้ เพราะนั้นเวลาจะทำตรงข้ามเพื่อล้างสัญญาในตลาดก็คือทำตรงข้ามคือการ long position หรือว่าทำสถานะว่าจะซื้อนั่นเองนะคะ ทำสัญญาว่าจะซื้อที่ราคาสมมุติราคาจับคู่นะตอนนั้น สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย น้องยาย่าก็ส่งคำสั่งซื้อเข้าไปในระบบการซื้อขาย ปรากฏว่าพี่โดมมองว่าราคาขายน่าจะลงต่อ ราคาของ Gold Future น่าจะลงต่อ แค่นี้ยังไม่ลงยังไม่หนำใจพอสมมุตินะคะ ก็ทำการขาย ซึ่งพี่โดมเนี่ยไม่มี position หรือไม่มีสถานะใดๆในตลาดเลยนะคะ ก็เลยทำเป็นการเป็นบุคคลที่สามมาจับคู่สัญญากับน้องยาย่า น้องยาย่าเป็นผู้ซื้อ แต่พี่โดมเป็นคนขายจับคู่สัญญากัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้องยาย่าก็จะหมดภาระผูกพันในตลาดไป หักล้างสัญญาเรียบร้อย take profit หรือว่าทำกำไรไปได้เลยนะคะ แต่คนที่จับคู่สัญญาตอนนี้คือกลายเป็นณเดชน์กับพี่โดม ซึ่งสองคนนี้ไม่จำเป็นจะต้องรู้จักกันนะคะ นี่คือเกิดการเปลี่ยนมือหรือเปลี่ยนสัญญาคู่สัญญากันไปแล้ว โดยมีตัวกลางเป็นตลาดหรือว่า ที เอฟ เอ็กซ์ นั่นเองเป็นตัวกลางนะคะ ถามว่าแล้วใครเป็นคนขาดทุนแบบนี้ก็ณเดชน์เป็นคนขาดทุนนะคะ ขาดทุนอยู่กำไรไปอยู่ที่น้องยาย่าไปแล้ว ถามว่าถ้าถือสัญญาไปแบบนี้วันรุ่งขึ้น สมมุติแค่วันรุ่งขึ้นเลยนะคะ ราคาดีดกลับมาที่ Gold Future เดือนธันวาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาท เกิดอะไรขึ้น สองหมื่นสี่พัน บาท ก็แสดงว่าคนไหนขาดทุนคนไหนกำไรคะ โดมขาดทุนนะคะ น้องณเดชน์ล่ะคะกำไรไหมคะ ก็ไม่กำไรเหมือนกันก็ขาดทุนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้ขาดทุนทั้งคู่ถูกไหมคะ แต่คนนึงก็จะขาดทุนน้อยลง น้องณเดชน์จะขาดทุนน้อยลง แต่พี่โดมจากเดิมที่ไม่เคยขาดทุนเลยก็จะขาดทุน เพราะฉะนั้นผลขาดทุนของทั้งสองท่านที่รวมกันแล้ว มันก็คือกำไรที่น้องยาย่าเอาไปตั้งแต่แรกนั่นเอง ก็คือมีการเปลี่ยนมือการคำนวณกำไรขาดทุนเปลี่ยนแปลงไปโดยที่เจ้าตัวอาจจะไม่รู้เลยว่าจับคู่กับใครอยู่นะคะ คือเราจะมีตัวกลางเป็นตลาดเท่านั้นเองที่เราทราบแล้วเราก็ mark ราคาในแต่ละวันว่าเรากำไรหรือขาดทุนจากราคาตลาดที่มันเปลี่ยนแปลงไปที่เกิดการ mark to market นะคะ อันนี้เป็นกลไกการซื้อขายในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ นะคะ